ในอดีตมีความเชื่อกันว่า ผู้ที่เสียชีวิตผิดธรรมชาติ จะมีการจัดพิธีศพที่แตกต่างจากการจัดงานศพของผู้ที่เสียชีวิตตามธรรมชาติ และตามความเชื่อนี้ ยังมีความแตกต่างทางพิธีตามท้องถิ่นและเชื้อชาติอีกด้วย และในการจัดงานของแต่ละท้องถิ่นนี้ มีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร และมีขั้นตอนพิธีใดบ้าง สวัสดีค่ะ และใน อี พี นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำพิธีกรรมเกี่ยวกับการจัดงานศพ ของผู้ที่เสียชีวิต ที่ถือว่าเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ หรือที่เราเราท่านๆรู้จักกันดีว่า ตายโหง ตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นและชนเผ่า มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ โดยเริ่มจากการขออธิบายคำว่า ตายโหง หรือผีตายโหง คือคนที่เสียชีวิตแบบไม่ทันได้รู้ตัว ผิดธรรมชาติไม่ธรรมดา เช่น ถูกยิง จมน้ำ รถชน ฆ่าตัวตาย หรือการตายทั้งกลม ก็ถือว่าเป็นการตายโหงเช่นกัน การจัดงานศพของผู้ที่เสียชีวิตตามธรรมชาติโดยทั่วไป ก็จะจัดงานตามปกติที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติโดยทั่วไป เช่น หากญาติต้องการจะนำศพไปไว้ที่บ้าน หรือนำศพไปไว้ที่วัด ก็สามารถทำได้ไม่มีข้อห้ามใด แต่สำหรับผู้ที่เสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ หรือตายโหงนั้น ตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ จะต้องมีพิธีที่แตกต่างกัน อย่างความเชื่อของชาวภูไทย เชื่อกันว่า หากมีผู้ที่เสียชีวิตโดยการตายโหง จะต้องนำไปทิ้งที่โคกป่าใหญ่ หรือที่เรียกว่าหนองขี้หมาจอก โดยไม่มีพิธีสงฆ์ ไม่ได้พบพระ ไม่มีการเวียนพาข้าว ไม่มีพิธีบวช ไม่มีพิธีกรรมใดๆเลย และจะต้องทำการฝังศพที่ป่าช้าก่อนเที่ยง และไม่ต้องนำศพเข้าหมู่บ้าน ให้นำไปฝังได้เลย แม้จะเป็นเวลากลางคืนก็ตาม ญาติและชาวบ้านทำได้เพียงเดินไปส่งศพเท่านั้น และหากเสียชีวิตที่บ้าน หากเป็นตอนเช้า จะต้องนำศพไปไว้ที่โคกป่าใหญ่ก่อนเพลน คือจะต้องนำศพไปไม่ให้เกินเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา โดยเดินกันไปไม่มีพิธีกรรมใดๆเลย โดยในขบวนนั้นจะเป็นผู้ชายเกือบทั้งหมด มีเพียงผู้หญิงที่เป็นญาติสนิทของผู้เสียชีวิตเท่านั้น และสิ่งที่สำคัญก็คือ เขยของตระกูลจะต้องทำหน้าที่เดินนำขบวน และต้องถือไข่ไก่สีขาวไปด้วยหนึ่งใบ เพื่อจะใช้ทำการเสี่ยงทายหาสถานที่ที่จะฝังผู้เสียชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นที่ที่ผู้เสียชีวิตอยากอยู่ ซึ่งพิธีการเสี่ยงทายไข่นี้ เคยที่จะต้องทำการเสี่ยงทาย จะเดินนำขบวน แต่ในขบวนนี้จะมีเขยกี่คนก็ได้ และเขยที่นำขบวน จะทำการโยนไข่ถามดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต ว่าจะต้องการอยู่ตรงนี้หรือไม่ โดยโยนไปทางขวาบ้าง ทางซ้ายบ้าง หากไข่แตกตรงไหน ก็ให้เขยที่ทำการเสี่ยงทาย ขุดดินเป็นคนแรก แต่ในพิธีนี้มีความแปลกว่า ถึงแม้บางครั้ง จะโยนไข่โดนหินก็อาจจะไม่แตก ถ้ายังไม่ใช่ที่ที่ดวงวิญญาณต้องการ จากนั้นก็ให้ช่วยกันขุดต่อได้ และข้อห้ามในการไปโคกป่าใหญ่ คือไม่ให้วิ่งตามขบวน ให้เดินตามไปพร้อมๆกัน ห้ามตามไปที่หลัง เพราะเชื่อกันว่า หากตามไปที่หลัง คุณก็จะเป็นคนต่อไป และในระหว่างเดิน ต้องมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ห้ามมองกลับมาข้างหลัง ซึ่งหมายถึงว่าชีวิตจะต้องเดินหน้าต่อไป และก่อนที่จะนำโลงศพลงหลุมที่ขุดไว้จนลึกแล้ว จะต้องมีการเปิดโลงศพ และใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ เพราะเชื่อกันว่าน้ำมะพร้าวถือเป็นน้ำบริสุทธิ์ เมื่อเปิดฝาโลงแล้ว ลูกชายจะทำหน้าที่คาบผ้าเช็ดหน้าที่ปิดหน้าของผู้ตาย แล้วสะบัดทิ้งไปด้านข้างของตนเอง และคนที่จะเริ่มล้างหน้าศพเป็นคนแรก จะต้องเป็นคนที่อาวุโสที่สุดในครอบครัว แล้วไล่ลงมาเรื่อยๆ จนถึงคนอายุน้อยที่สุด แล้วจึงเป็นญาติต่อไป เมื่อทำการล้างหน้าศพจนครบทุกคนแล้ว ก็จะทำการปิดหน้าศพ โดยใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขนหนู เพื่อเมื่อต้องตักดินกลบ ดินจะได้ไม่โดนผู้เสียชีวิต และนำสิ่งของใส่ลงไปในหลุมด้วย ซึ่งก็แล้วแต่ว่าต้องการให้ผู้เสียชีวิตนำสิ่งใดไปบ้าง และคนแรกที่จะทำการฝังดินกลบ ก็คือเขย โดยเขยจะกำดินกำแรก โยนลงไปในหลุม และทุกคนก็จะช่วยกันกลบฝัง และการเดินออกจากป่าช้า จะต้องหักกิ่งไม้ หรือใบไม้ในป่า กวาดตามร่างของตนขึ้นลงสามรอบ จากนั้นจึงเดินออกจากป่าพร้อมกันทุกคน และห้ามหันหลังกลับไปมองหลุมศพโดยเด็ดขาด จนถึงบ้านผู้ตาย เพื่อทานข้าวร่วมกันเป็นการขอบคุณ ก่อนเข้าบ้าน จะต้องมีการรดน้ำมนต์เพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายออกก่อน และเขยมีหน้าที่ปัดกวาดบ้าน และล้างสิ่งไม่ดีออกตามความเชื่อที่มีสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในส่วนของทางบ้าน เมื่อนำศพออกจากบ้านไปแล้ว จะนิมนต์พระมาทำบุญปัดสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้าน และล้อมสายสิญจน์เพื่อไม่ให้วิญญาณเข้ามาในบ้านได้ เพราะเชื่อกันว่าการตายโหงทำให้วิญญาณยังไม่รู้ตัวว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วจะทำทุกอย่างตามปกติ จึงต้องล้อมสายสิญจน์ไว้ เพื่อให้ผู้ตายเข้าบ้านไม่ได้ จะได้รู้ตัวว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว และนี่เป็นการจัดพิธีศพของชาวภูไทย ที่เป็นความเชื่อสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ส่วนการจัดพิธีศพของผีตายโหงของชาวไทยเขิน ซึ่งในอดีตญาติจะไม่นิยมนำศพเข้าบ้าน โดยจะนำศพไปป่าช้าเลย โดยไม่มีพิธีกรรมการอาบน้ำศพ เพราะชาวไทยเขินมีความเชื่อว่า ผีตายโหงมีความดุร้าย กลัวว่าวิญญาณจะมาสิงสถิตอยู่ในบ้าน จึงไม่เอาเข้าบ้าน ถ้าผู้ตายเป็นเด็กจะใส่ของเล่นลงไปในโลงด้วย หากเป็นคนหนุ่มสาว จะทำรูปอวัยวะเพศตรงข้ามใส่ลงในโลงด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้คนตายกลับมาบ้านอีก และหลังจากทำการฝังแล้ว ชาวบ้านจะเชิญหมอผีมาทำพิธีสะกดวิญญาณของผู้ตาย เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณผู้ตาย กลับมาหลอกหลอนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลง โดยชาวบ้านเชื่อกันว่า เมื่อมีคนตายโหง จะไม่นำศพเข้าบ้าน เว้นแต่จะนำศพมาในเวลาค่ำมืด โดยทางญาติจะเตรียมโลงไว้บรรจุศพแล้ว จึงนำไปฝังยังที่ป่าช้า และรอเวลาให้ผ่านไปประมาณ สามถึงห้า ปี จึงจะขุดศพนั้นขึ้นมาประกอบพิธีกรรมอีกครั้ง และในความเชื่อของทางภาคเหนือเชื่อกันว่า จะใช้ตุงเหล็กตุงตองที่ใช้ผ้าแดงตัดปักไว้ในจุดที่มีคนตายโหง และญาติพี่น้องของผู้ตาย ก็จะนิมนต์พระมาทำพิธี เรียกว่าการตานตุงเหล็กตุงตอง พร้อมทั้งส่งสตวง เครื่องร้อยพร้อม เพราะเชื่อกันว่า คนตายจะได้โหนตุงให้หลุดพ้นจากจุดกรรมนั้น และสังเกตได้ว่าเมื่อปักตุงไว้แล้ว ถ้าตุงหลุดจากขั้วเสา ปลิวไปตามลม ก็เชื่อกันว่า วิญญาณได้หลุดออกจากที่ตรงนั้นไปปรโลกแล้ว ซึ่งความเชื่อนี้ก็ไปพ้องกับความเชื่อของตุง หรือธงที่เรียกกันว่า ตุงคาคิง หรือตุงแดง เป็นตุงที่ทำไปปักไว้ตรงที่มีผู้ตายโหง เพื่อให้ผู้ตายได้เกาะชายตุงไปเกิดที่ใหม่ เพราะถ้าไม่ทำพิธี เชื่อว่า วิญญาณจะวนเวียนอยู่ที่ตรงนั้น ไม่ไปเกิดจนกว่าจะมีตัวตายตัวแทน ด้านความเชื่อเรื่องการทำศพของคนไทยเชื้อสายมอญ เชื่อกันว่า ถ้าหากมีผู้ตายโหง จะนำศพไปฝังหรือเก็บไว้ในโกดัง รวมทั้งศพเด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และถ้าตายในบ้าน จะต้องรีบนำศพไปฝังที่วัดทันที ไม่มีพิธีการทำบุญใดๆ แต่หลังจากการตายไปแล้วเจ็ดวัน จึงจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ได้ และต้องเก็บศพไว้ข้ามปีก่อน จึงจะทำพิธีเผาได้ สำหรับผีตายท้องกลม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตายโหงเช่นกัน ตามความเชื่อในสมัยโบราณเชื่อกันว่า หากมีหญิงสาวตายท้องกลม จะต้องทำพิธีจากผู้ที่มีวิชาอาคม ผ่าเอาเด็กออกจากท้องแม่เสียก่อน เพื่อนำไปฝัง ส่วนร่างของแม่จะนำไปทำพิธีตามประเพณี และเผาตามความเชื่อ โดยต้องได้รับความยินยอมจากญาติ หากไม่ทำตาม ครอบครัวจะอยู่ไม่เป็นสุข และหากเป็นความเชื่อของทางภาคอีสาน ก็จะไม่เผาผีตายท้องกลมเช่นเดียวกับผีตายโหง แต่จะฝังดินไว้ เพราะเชื่อกันว่า การเผาผีตายท้องกลม อาจทำให้ลูกหลานต้องตายด้วยสาเหตุเดียวกัน และทางภาคอีสานยังเชื่อกันอีกว่า ไม่นิยมอาบน้ำศพผีตายโหง เพียงแต่มัดตราสัง แล้วนำไปฝังยังป่าช้า และจะไม่เผา เพราะถือว่าเป็นการตายที่ไม่บริสุทธิ์ ถ้าเผาจะเกิดความเดือดร้อนแก่ญาติพี่น้อง และตามความเชื่อของชาวภาคใต้ในสมัยโบราณ หากเป็นศพผีตายโหง จะมีพิธีที่เรียกว่าพิธีดอย ที่ถือเป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นจากความกลัวในโลกหลังความตาย และเชื่อกันว่าการทำพิธีดอย จะทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างสงบสุข โดยพิธีดอยนี้จะทำทั้งผู้ที่เสียชีวิตตามปกติ และผู้ที่เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ โดยจะเชิญผู้ที่มีความรู้ทางไสยศาสตร์ หรือที่เรียกว่าหมอดอย มาทำพิธีขับไล่วิญญาณชั่วร้าย ออกจากตัวศพ โดยจะทำน้ำมนต์พรมลงบนตัวศพ แต่หากเป็นศพที่ตายผิดธรรมชาติ หรือตายโหง หมอดอยจะใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาทั้งหมด อย่างเคร่งครัด และต้องระวังไม่ให้เกิดความผิดพลาด เพราะเชื่อว่าผู้ตายตายอย่างผิดปกติ จะกลายเป็นวิญญาณร้าย ตามหลอกหลอน ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อครอบครัว และผู้ทำพิธีเองอีกด้วย โดยพิธีดอยนี้จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรม เช่นพิธีดอยในจังหวัดสงขลา ก่อนเริ่มทำพิธี ญาติจะต้องจุดเทียนขี้ผึ้งหนักหนึ่งบาท มีไส้เจ็ดเส้น ตั้งไว้จนเทียนหมดเล่ม จึงจะเชื่อว่าตายสนิท จากนั้นจึงจะเชิญหมอดอยมาทำพิธีเสกน้ำมนต์ เพื่อประพรมศพ นี่เป็นพิธีกรรมในอดีต ที่เป็นการจัดพิธีกรรมตามความเชื่อของการตายโดยผิดธรรมชาติ ส่วนทางภาคกลางไม่ได้มีพิธีกรรมที่แตกต่างกันกับการจัดงานศพทั่วไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว การจัดพิธีกรรมงานศพของพวกเราชาวไทย มีความแตกต่างตามความเชื่อและวัฒนธรรมของแต่ละภาค ที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมาตั้งแต่สมัยอดีต แต่โดยรวมแล้วก็จะมีหลักธรรมแฝงไว้ว่าทำเพื่อความสงบสุข และความอยู่ดีมีสุขของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และเพื่อความสบายใจว่าได้ส่งผู้วายชนไปสู่สุคติ ไม่ให้มีห่วงมีกังวลกับลูกหลาน และญาติพี่น้องที่ยังคงอยู่ข้างหลัง เพื่อผู้วายชนจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีในโลกหน้าต่อไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะเป็นคติธรรมให้ผู้ที่ยังอยู่ได้ตระหนักถึงความไม่ประมาท และดำรงชีวิตด้วยความระมัดระวังตน เพื่อจะได้ไม่ต้องจบชีวิตโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน และหากมีความผิดพลาดประการใด ทั้งช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ